ที่ตั้งและภูมิภาค ทวีปเอเชียมีพรมแดนติดต่อกับประเทศต่างๆ โดย 14 ประเทศ คือ เกาหลีเหนือ รัสเซีย มองโกเลีย คาซัคสถาน เคีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ภูฏาน เมียนมา ลาว และเวียดนาม ทิศตะวันออกและทิศใต้กับทะเลเหลือง ทะเลจีนตะวันออก และทะเลจีนใต้
ประวัติศาสตร์ หรืออารยธรรมโบราณ จีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ และมีประวัติยาวนานหลายพันปี ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษยชาติ ประวัติศาสตร์ ก็เป็นเรื่องราวของจีนตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงยุคปัจจุบัน
วัฒนธรรม ศาสนา ภาษา และประเพณี วัฒนธรรมและประเพณีของจีนมีการสืบทอดและปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ประเพณีของวัฒนธรรมของจีนมีมากมาย เช่น เทศกาลตรุษจีน เทศกาลโคมไฟ เทศกาลตวนอู่ คนจีนส่วนใหญ่มักไม่นับถือศาสนา และส่วนใหญ่นับถือศาสนาพื้นบ้านของจีน
สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศจีน เช่น กำแพงเมืองจีน พระราชวังต้องห้าม พิพิธภัณฑ์ศิลปะอิฐแดง เซี่ยงไฮ้ ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้า และทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวค่ะ
เศรษฐกิจจีนเป็นเศรษฐกิจแบบตลาดสังคมนิยม เป็นเศรษฐกิจใหญ่สุดอันดับสองของโลก ตามเท่าเทียบของอำนาจซื้อ สกุลเงินจีนเป็นสกุลเงินหยวน และประเทศจีนช้ากว่าประเทศไทยไป1 ชั่วโมงค่ะ